สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง วันวัน ดอท เอเชีย มาติดตามการสู้รบระหว่างทหารมินอองไลน์กับกองกำลังกะเหรี่ยง KNU กันต่อ ล่าสุดมีรายงานว่าทหารพม่าเสียชีวิตเกือบ สองร้อย นาย และบาดเจ็บอีก สองร้อยยี่สิบ นาย รวมทั้งมีทหารพม่าระดับนายพันถูกสังหาร ในเหตุการณ์ปะทะกับกองกำลังกะเหรี่ยง KNU ในระยะที่ผ่านมา และขณะนี้ทหารพม่าได้มีการเสริมกำลังเข้าไปในพื้นที่อีก เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ ก่อนติดตามข่าวรบกวนขอกำลังใจจากเพื่อนๆ ด้วยการกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปเด็ดครับ เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักข่าวอิรวดีรายงานว่า ทหารพม่าเสียชีวิตเกือบ สองร้อย นาย ในการปะทะกับกองกำลังกะเหรี่ยง KNU รายละเอียดของข่าวระบุว่า ทหารพม่าเกือบ สองร้อย นาย รวมทั้งระดับนายพัน ถูกสังหารจากการปะทะกัน ระหว่างกองกำลังของรัฐบาลพม่า และกองกำลังสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ในรัฐกะเหรี่ยง รายงานข่าวระบุด้วยว่าความตึงเครียดทางทหารเพิ่มขึ้นในจังหวัดผาปูน เมืองสเวจิน และท่าตอนในเขตกะเหรี่ยงและพะโค หลังจากที่กองกำลังทหาร KNU ของกองพลที่ ห้า ของกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง หรือ เค เอ็น แอล เอ เข้ายึดฐานแซมือท่าของทหารพม่าใกล้แม่น้ำสารวิน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา พันเอกซอเกลโด โฆษกของกองพลที่ ห้า ของ เค เอ็น แอล เอ สังกัด KNU กล่าวกับสำนักข่าวกะเหรี่ยงว่า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ถึงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ทหารพม่าเสียชีวิต หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นาย และอีก สองร้อยยี่สิบ นายได้รับบาดเจ็บจากเหตุปะทะกัน พร้อมระบุว่าในช่วงหนึ่งเดือน ทหารพม่าได้เปิดการโจมตีทางอากาศ ยี่สิบเจ็ด ครั้ง ในพื้นที่กองพลที่ ห้า ของ KNU มีการยิงกระสุนปืนใหญ่ สี่สิบเจ็ด นัด และมีการปะทะกัน สี่ร้อยเจ็ด ครั้งของทั้งสองฝ่าย ยิ่งไปกว่านั้น กองพลที่ ห้า ยังบันทึกว่า ทหารพม่ายิงกระสุนปืนใหญ่ ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นัด เข้าไปในหมู่บ้าน และพื้นที่เพาะปลูกในท้องถิ่น ซึ่งการโจมตีทางอากาศทำให้พลเรือนเสียชีวิต สิบสี่ ราย บาดเจ็บ ยี่สิบแปด ราย และทำลายบ้านเรือน ยี่สิบ หลัง และโรงเรียน สอง แห่ง และทาง KNU ระบุด้วยว่า ขณะนี้ทหารพม่าได้เสริมกำลังทหารเข้าไปในพื้นที่เหล่านี้อีก ครับอำนาจนั้นมีคุณอนันต์แต่ก็มีโทษอย่างมหันต์หากใช้โดยขาดหลักเมตตาเพราะทุกชีวิตย่อมรักชีวิตของตนเองมีมือมีเท้ามีสมองและยังหาอาวุธมาเป็นของตนเองได้ดังนั้นเมื่อผู้นำขาดหลักเมตตาได้บุกเข้าไปในพื้นที่เขตแดนของเขาหมายจะฆ่าเขาเอาชีวิตของเขามันก็เลยกลายเป็น Killing Zone อย่างที่เห็นครับ